สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการวันนี้ประเทศไทยครับพบกับองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมและหนังสือพิมพ์พิมพ์ไทยรายวันครับพบกับผมไชยนิรันดร์ พยอมแย้มผู้ดำเนินรายการและคุณโรจนศักดิ แสงธศิริวิไลเลขาธิการองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมวันนี้ผมหยิบยกประเด็นนะครับปัญหาการขอคืนพื้นที่จากหน่วยงานภาครัฐนะครับที่พุทธสถานบุญญพลังจังหวัดกาญจนบุรีมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับครับแขกรับเชิญของเราวันนี้นะครับคุณธน ธรควรชอบเป็นตัวแทนพุทธสถานพลังบุญญพลังนะครับจากจังหวัดกาญจนบุรีตอนนี้อยู่กับเราแล้วก็มีกลุ่มตัวแทนชาวบ้านนะครับที่มาร่วมอยู่ในห้องส่งวันนี้ครับสวัสดีทุกท่านครับ
ครับสวัสดีครับผมครับ
สวัสดีครับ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 
ครับ
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ
ครับ ซึ่งจริงๆปัญหาตอนนี้นะฮะไม่ได้เกิดจากที่เดียวตอนนี้กำลังไปถึงทั่วประเทศเพราะว่าเนื่องจากว่าหน่วยงานภาครัฐเนี่ยกำลังจะมีนโยบายในการคืนพื้นที่ ใน
ใน
เรียกอะไรนะใน
การบุกคือบางอย่างเนี่ยบางพื้นที่เนี่ยก็มีการบุกรุกนะครับหรือบางพื้นที่มีการครอบครองที่ไม่ถูกต้อง
ครับ ครับ ใช่ครับ
ดังนั้นตรงนี้ก็คือทางรัฐบาลเนี่ยเข้ามาจัดระเบียบ
อ่าฮะครับ
นะครับในเรื่องของพื้นที่เพราะว่า <coughs> เหตุผลหนึ่งนะครับที่ทางรายการเราเลยได้คุยนะครับว่าทำไมทางรัฐเข้ามาเกี่ยวข้องก็เนื่องจากว่าเข้าไปจัดระเบียบในเรื่องของพื้นที่บางพื้นที่ใช้ในเชิงพาณิชย์
ใช่ครับ
นะครับ
แล้วบางพื้นที่เนี่ยก็ มีนักธุรกิจนำไปจัด จำหน่ายแล้วก็แจกจ่ายกันต่อนะครับโดยเฉพาะทางภาคขั้วการเมืองนะครับ
ครับผม
แต่ก็มีอีกกลุ่มหนึ่งฮะที่ได้รับผลกระทบวันนี้ถึงมาพูดคุยกันในรายการในวันนี้นะครับก็คือในกลุ่มที่ทำเพื่อต้องบอกว่า
พุทธศาสนา
พุทธศาสนา
พุทธศาสนานะครับก็เป็นถือว่าเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของประชาชนทั่วทั้งประเทศนะฮะ
ครับผม ครับ
แล้วก็เป็นสถานที่ที่หนึ่งที่ผมติดตามมาโดยตลอดแล้วก็ผมก็รู้สึกว่าเป็นที่ที่มีพลังก็เลยอยากจะมาผลักดันในหน่วยงานภาครัฐว่าภาครัฐเนี่ยควรจะมีนโยบายที่ชัดเจนในการที่จะจัดกลุ่มตรงนี้ ใช่ไหมฮะแต่เมื่อวานเนี่ยผมก็ได้มีโอกาสที่ได้พบกับข้าราชการทางทัพบกเป็นผู้ใหญ่ระดับหนึ่งนะฮะก็คุยกันคร่าวๆท่านก็บอกว่าจริงๆพื้นที่ของ วนอุทยานที่มีการบุกรุกหรืออะไรต่างๆเนี่ยตอนนี้ทางทบเขาก็แบ่งอยู่3กลุ่ม กลุ่มแรกก็คือกลุ่มใหญ่เลยที่ทางภาครัฐจะต้องเอาคืนให้ได้ก็คือการครอบครองสิทธิ์ที่ไม่ถูกต้องแล้วก็มีการไปจำหน่ายแจกกันต่อนะครับหรือไปทำธุรกิจอีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นกลุ่มที่ไปใช้ประเภท ก็คือขอจริงๆบางพื้นที่เนี่ยก็ถือครอบครองสำหรับการ ปลูก ทำมาหากินแต่ก็ใช้ผิดประเภทอันนี้ก็อีกกลุ่มหนึ่งและอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็เป็นกลุ่มสุดท้ายที่ ได้ทราบข่าวว่าก็จะมีการยกเว้นแต่ก็คงจะต้องมีการเรียกแล้วก็ดำเนินการก็คือกลุ่มที่ทำเกี่ยวกับสำนักสงฆ์หรือว่าพุทธสถานต่างๆนะครับและจริงๆณตอนนี้ก็คือพุทธสถานบุญญพลังก็ได้รับ
ผลกระทบ
ผลกระทบนะฮะก็ประชาชนทุกคนก็เริ่มไม่ค่อยสบายใจ
ซึ่งประเด็นดังกล่าวคุณไชยนิรันดร์ฮะก็
ครับ
<coughs> ทางตัวแทนกลุ่มเนี่ยนะครับก็มา ร้องขอความเป็นธรรมเพื่อที่จะ เป็นให้รายการเราเนี่ยเป็นกระบอกเสียงสื่อไปทางภาครัฐรับทราบความเป็นมาเป็นอย่างไรปัญหาเป็นอย่างไรแล้วจะแก้ปัญหากันอย่างไรนะครับเราก็มาฟัง
ครับ ครับแล้วเดี๋ยวองค์กรเราเนี่ยก็จะขับเคลื่อนต่อว่าเราจะต้องผลักดันฮะว่าให้หน่วยงานภาครัฐเนี่ยทำตรงนี้ให้ชัดเจน
ใช่ครับผม
เดี๋ยวผมไปลำดับเหตุการณ์นิดนึงฮะคุณธนาธรฮะ
ครับ
เกิดปัญหาขึ้นยังไงฮะถึงถูกเจ้าหน้าที่ทางหน่วยงานภาครัฐเข้ามาขอคืนพื้นที่ณสถานที่แห่งนี้
ครับคือเดิมเนี่ยนะครับเป็นที่ดินที่ชาวบ้านเนี่ยจับจองครอบครองพื้นที่มาอยู่ก่อนนะครับซึ่งก็มีเอกสารก็คือใบพทบ5
ครับ ฮะ
นะครับหลังจากนั้นเนี่ยพระอาจารย์ สมฤทธิ์ รัตนโชตินะฮะ ท่านก็ได้ ครอบครองต่อนะครับ
ครับ
ต่อจากชาวบ้านแล้วก็ท่านก็เริ่ม พัฒนาปรับปรุงเป็นพุทธสถานบุญญพลังนะครับก็คือมีสิ่งปลูกสร้างบางส่วนที่ เป็นลักษณะของปลูกกึ่งจะถาวร
อ่าฮะ
นะครับอย่างเช่นหอฉัน
ครับ
นะครับอย่างเช่นห้องน้ำต่างๆแล้วก็ตอนนี้เรามีโครงการก็คือสร้างพุทธสถาน
อืม
เป็นลักษณะเป็นการสร้างพระใหญ่
เป็นพระใหญ่ใช่ไหมฮะเดี๋ยวเรามีรูปประกอบนะที่เป็นพระอยู่ที่ทางหน้าเขาเลยใช่ไหมจริงๆตรงนี้คือเกาะ
ขึ้นมา ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับเกือบจะเป็นเกาะครับเกือบจะเป็นเกาะนะครับ
ครับเกือบจะเป็นเกาะใช่ไหมฮะ
ครับ เป็นติ่งเป็นมีเคาะอยู่นิดเดียว
ครับ
ครับ
ก็อนาคตก็คือจะสร้างองค์พระใหญ่อยู่ที่กลาง
ครับ
ต้องบอกกลางพื้นที่แห่งนี้เลยใช่ไหมฮะ
นะครับ ใช่ครับก็คือใกล้เคียงกับที่อยู่ในรูปนะครับขนาดหน้าตักประมาณ30เมตรครับ
ครับ หน้าตัก30เมตร
ครับซึ่งถือว่าใหญ่ครับ
ถ้าหน้าตัก30เมตรความสูงก็ต้องเท่ากับตึกเกือบ20ชั้นเลยนะฮะ
ประมาณนั้นครับ
ก็ถือว่าเป็นองค์ที่ใหญ่มาก
ครับใช่ครับ
นะครับก็เป็นพลังที่ผมติดตามมาเนี่ยก็คือเป็นพลังที่ประชาชนเนี่ยช่วยกันแบกหามแล้วก็แบกปูนไปสร้าง
ครับใช่ครับ
ข้ามน้ำเลยนะฮะต้องใช้คำว่าข้ามน้ำครับ
ใช่ครับ ครับข้ามน้ำข้ามทะเลกันไปนะครับคือแรงงานที่ไปทำเนี่ยนะครับก็คือทำด้วยใจนะครับไม่ได้มีการ
ครับ
จ่ายเป็นค่าจ้างหรือว่าอะไรนะครับคือลักษณะเป็นจิตศรัทธาล้วนๆนะครับ
ครับ อืม
ทำด้วยใจสร้างที่ตั้งแห่งใจขึ้นมานะครับซึ่งเป็นลักษณะของเปลือกที่ห่อหุ้มแก่นของพระศาสนาเอาไว้
ครับ
ครับผม
ก็ตรงนี้ดำเนินการมานานขนาดไหนฮะ
เริ่มจริงๆในพื้นที่ประมาณปี 2552
ครับ
นะครับปี 52 นะครับ เริ่มสร้างมาเรื่อยแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยพระอาจารย์ท่านได้สร้างเป็นลักษณะของเศียรพระก่อนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็
ครับ
มีความคิดที่จะสร้างลักษณะที่เป็นองค์พระเต็มๆแล้วก็มีขนาดใหญ่เพื่อที่เป็นที่เคารพสักการะของสาธุชนในละแวกนั้น
ครับ
นะครับ
แล้วณวันนั้นจนถึงวันนี้สร้างกันมาตั้งเยอะแยะแล้วอยู่ดีๆก็หน่วยงานภาครัฐก็เข้ามาขอคืนพื้นที่
ครับ
หน่วยงานแรกที่เข้ามาขอนี่คือ
เป็นทางกรมอุทยานนะฮะก็คือทางน้ำตก อุทยานน้ำตกห้วยแม่ขมิ้น
ห้วยแม่ขมิ้น
ครับ
ครับ มาขอคืนพื้นที่แล้วทางวนอุทยานว่ายังไงครับ
คือเดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวให้ทางน้องอั๋นนะครับเดี๋ยวอธิบายต่อนะครับ
ครับ คุณ อั๋นใช่ไหมฮะคุณดิต
ครับ ธราวุฒิครับ
คุณธนาวุฒินะฮะ
ครับ
ครับยังไงครับท่านฮะ
ครับคืออย่างนี้ครับ คือเมื่อประมาณวันที่ 20 เมษายนนะฮะก็คือทางอุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์เนี่ยได้นำป้ายมาปักไว้บริเวณทางขึ้นของ พุทธสถานของเราว่าตรงเนี้ยอยู่ในเขตของอุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์ฮะ ซึ่งทางพระอาจารย์แล้วก็เหล่าลูกศิษย์ของเราเนี่ยก็คือ เราก็ไม่ทราบหรอกครับว่าจริงๆอ่ะเขตพื้นที่ตรงเนี้ยจะอยู่ในส่วนของอุทยานแห่งชาติจริงหรือเปล่าเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เราดำเนินการก่อสร้างมาหรืออะไรมาเนี่ย ก็เราก็ไม่เห็นว่ามีป้ายปักเขตหรืออะไรของหน่วยงานของรัฐที่เขาบอกว่าตรงเนี้ยอยู่ในเขตพื้นที่อุทยานฮะ ซึ่งเมื่อทางอุทยานเนี่ยเอาป้ายมาปักตรงนี้เราก็ อยากจะดำเนินการตรงนี้ให้มันถูกต้องตามขั้นตอนของกฎหมายคือถ้ามันอยู่ในเขตพื้นที่ของอุทยานจริงหรืออยู่ในหน่วยงานของรัฐจริงเราก็อยากจะขออนุญาตหรือ จะมี ช่องทางดำเนินการให้ทางพุทธสถานของเราเนี่ย ขอดำเนินการสร้างองค์พระต่อหรือจะมีหน่วยงานรัฐของ หน่วยงานใดเข้ามาเนี่ยให้ความช่วยเหลือในส่วนของตรงนี้ครับ
จริงๆมันก็น่าจะทำเป็นโครงการร่วมได้ระหว่างวนอุทยานใช่ไหมฮะกับพุทธสถาน ใช่ไหมฮะตรงนี้มีการพูดคุยกับหน่วยงานภาครัฐตรงนี้ไหมว่าตรงนี้น่าจะทำได้หรือไม่
ก็มีคุยเบื้องต้นกับทางอุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์นะฮะ
ครับ
พอดีก็ได้เอาข้อเท็จจริงต่างๆเข้าไป ปรึกษาหารือก็ทางอุทยานก็ให้คำแนะนำมาว่า น่าจะมีทางออก ในการทำเป็น พุทธสถานเขาใช้คำว่า พุทธอุทยานนะครับ
พุทธอุทยาน
พุทธอุทยานครับซึ่งตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างขั้นตอนการรวบรวมเอกสารให้กับทาง
ครับ
อุทยานแล้วก็ ขั้นตอนการดำเนินงานต่างๆครับ
กำลังอยู่ในขั้นตอนตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับโอเคครับอาจารย์โรจนศักดิ์มีอะไรครับ
<coughs> ในประเด็นดังกล่าวเนี่ยนะครับก็ย้อนกลับมาดูในเรื่องของความเป็นมานะครับพอดีเรารายการเราได้มีข้อมูลเบื้องต้นว่า
ครับ
จริงๆแล้วพุทธสถานบุญญพลังเนี่ยนะครับตั้งอยู่บริเวณเหนือเขื่อนศรีนครินทร์นะครับอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรี เดิมเป็นที่ดินของพุทธสถานบุญญพลังนั้นเป็นที่ดินของตาลือในสมัยพระอาจารย์สำริดรัตนญาโนหรือท่านธรรมกะบุญพลัง เป็นฆราวาสได้เดินทางมาในพื้นที่ดังกล่าวท่านมีความสนใจที่จะซื้อที่ดินจากตาลือโดยมีเจ้าหน้าที่ป่าไม้นะครับสนใจที่จะซื้อที่ดินแผ่นนี้เช่นกัน ท่านจึงได้ทำการสอบถามไปยังเจ้าที่กรมป่าไม้ว่าที่ดินบริเวณนี้ซื้อขายได้หรือไม่ เป็นเขตที่ดินหวงห้ามตามกฎหมายหรือไม่ ซึ่งทางเจ้าที่กรมป่าไม้บอกว่าที่ดินผืนนี้เป็นที่รกร้างว่างเปล่ามีสภาพเป็นป่าเสื่อมโทรม เป็นที่ดินกอไผ่ลวกเป็นที่ดินราชพัสดุไม่อยู่ในเขตอุทยานสามารถทำการซื้อขายได้ ชาวบ้านแถบนี้มีสิทธิ์จับจองได้ ซึ่งในขณะนั้นยังไม่มี คดีความต่างๆท่านจึงตัดสินใจซื้อและเสียภาษีพทบ5มาโดยตลอดโดยตะลือเข้าทำประโยชน์ในที่ดินไปก่อนจนกระทั่งตะลือนั้นเสียชีวิต ที่ดินผืนนี้ก็ไม่มีคนดูแลกลายเป็นที่ดินถูกบุกรุกถูกตัดไม้ทำลายป่านะครับมีทั้งการทำลายยิงสัตว์ด้วยนะครับนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นในเรื่องตั้งแต่ background ความเป็นมานะครับตรงนี้เนี่ย ก็เป็นข้อมูลหนึ่งที่รายการเรานำเสนอเพื่อให้ทางการเนี่ยลงไปตรวจสอบชาวบ้านก็ยังสงสัยอยู่ว่าตรงเนี้ย
ครับ
หน่วยงานไหนเป็นที่เจ้าของกรรมสิทธิ์โดยแท้จริง
จริงๆพื้นที่ดินตรงนี้นะฮะ
ครับ
มันเป็นพื้นที่ เดี๋ยวผมขอแผนที่ภาพทางอากาศขึ้นมานิดนึงนะฮะ
ครับ
จริงๆมันเป็นพื้นที่ที่อยู่ใกล้กับคดีบ้านสามหลัง ซึ่งถ้าย้อนกลับไปเมื่อสัก8ปีที่แล้วนะฮะโดยประมาณนะฮะ8ปีที่แล้วเนี่ยก็จะเป็นคดีบ้านสามหลังของนักการเมืองใหญ่ท่านหนึ่งนะครับต้องขออนุญาตเอ่ยนามนะครับเพราะว่า
ครับผมครับ
คดีมันจบไปแล้วนะครับก็คือของบ้านท่านมนตรีสนั่นกระจรประสาท
ครับ
นะครับ
ครับผม
ครับอันนี้คือแผนที่ทางอากาศของพื้นที่นะฮะที่เป็นเกาะเศษที่เป็นสีแดงทั้งหมดนี่คือพื้นที่ของ
จากภาพนะฮะจากภาพ
พุทธสถาน
พุทธสถานทั้งหมด
ครับ
ใช่ไหมฮะ
เนื้อที่กี่ไร่ครับจากภาพ
ประมาณ80ไร่ครับ
ที่มีเป็นทปพ5นี่ใช่ไหมฮะทั้ง 80ไร่เลย
ครับ ครับ
พทบ5ทั้งหมด80 ไร่ใช่ไหมฮะครับ
80 ไร่ครับ
การเดินทางนี่เราต้องเดินทางยังไงครับ
จะต้อง ข้ามแพขนานยนต์ก่อนนะครับแล้วก็ ต้องให้ทางวัดเนี่ยมารับเพราะว่าไม่ใช่เส้นทางหลักที่ชาวบ้านสัญจรทั่วไปนะครับ
ครับก็ต้องใช้แพขนานยนต์หลักใช่ไหมฮะ
ดูจากในรูปได้ใช่ครับใช้แพขนานยนต์รับส่งนะครับ
แพนี่เป็นแพของวัดหรือของเอกชนฮะ
ซึ่ง ของวัดครับของวัด
ครับอันนี้คือรูป
อันนี้เป็นหอฉันนะครับ
หอฉันนะฮะ
ส่วนรูปร่างนะครับถัดมารูปร่างก็จะเป็นแพขนานยนต์
ครับ อันนี้คือแพขนานยนต์ที่เราใช้งานอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับของทางพุทธสถาน
วัดเป็นคน อำนวยความสะดวกหรือว่าเราต้องเสียค่าข้ามฟาก
ไม่ครับอันนี้ของทางพุทธสถานเลยของทางวัดเลยนะครับก็คือใช้อันเนี้ยนะครับในการรับส่งญาติธรรมต่างๆนะครับแล้วก็รวมไปถึงการก่อสร้างต่างๆด้วย
อืม ครับ
เรียนถามนิดนึงก่อนจากญาติโยมส่วนใหญ่ข้ามไปปฏิบัติธรรมทุกวันเลยใช่ไหมฮะ
จะเน้นหนักในช่วงสุดสัปดาห์ครับเสาร์อาทิตย์
ครับ
เสาร์อาทิตย์
นะครับจะค่อนข้างเยอะวันธรรมดามีบ้างครับ
อันนี้คือในรูปนี้คือ
เป็นทางขึ้น
ทางขึ้น
ใช่ครับเมื่อถึงที่หน้าพุทธสถานแล้วเนี่ยก็จะเป็นทางขึ้นเนี่ยครับเป็นลักษณะของตลิ่งแล้วก็มีถนนซีเมนต์ขนาดเล็กนะครับซึ่งไม่ได้ก่อสร้างอะไรมากมายนะครับ
ครับ ครับ
ทำกันด้วยความพอเพียงแล้วก็ใช้แรงกายไม่มีเครื่องจักรหนักอะไรมากมาย
แต่ผมดูจากสภาพสิ่งแวดล้อมก็คือยังยืนยันว่าผมขอยืนยันด้วยตัวเองเลยนะว่าก็ยังเป็นพื้นที่ป่าอยู่ไม่ได้มีการตัดไม้ทำลายป่าเลย
นะครับ ไม่ได้มีครับ
ไม่ได้มีเลยใช่ไหมฮะ
แล้วแนวทางของพระอาจารย์เนี่ยก็คือท่านถือธุดงควัตรนะครับค่อนข้างจะเคร่งครัดคือไม่มีการพรากของเขียว
ครับ อืม
นะครับก็ไม่มีการตัดไม้ทำลายป่าคือจะมีเฉพาะเท่าที่จำเป็นนะครับในการก่อสร้าง
ครับ
นี่คือ
บริเวณเหนือเขื่อน
จากภาพนี้คือท่านพระอาจารย์
ครับพระอาจารย์ธรรมกะครับ
พระอาจารย์ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เท่าที่ผมติดตามมาท่านก็เป็น ไม่ได้นั่งอย่างเดียวนะท่านเป็นผู้ที่ทำงานด้วยนะคุณโรจนศักดิ์ นะครับเพราะว่าผมพยายามติดตามใน Facebook มาแต่แรกแล้วผมก็ดูเอ๊ะการทำงานที่นี่ไม่ธรรมดาเลยมันถึงว่าทำไมถึงสร้างได้ เพราะการที่เอาน้ำเอาปูนเอาหินข้ามฝั่งไปนี่ไม่ธรรมดานะฮะ
ครับ
นะครับ ตรงนี้แล้วตรงนี้เราคิดว่าเราจะทำยังไงกันต่อดี
คือมาถึงขั้นนี้เราต้องใช้คำว่าขอหาทางออกและขอความเมตตานะครับจากเจ้าหน้าที่ของรัฐและก็ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับคือ
ครับ ครับ
โดยแนวทางแล้วเนี่ย เราทำได้เพียงแค่ ขอให้ทางเจ้าหน้าที่ภาคส่วนเนี่ย ลงมาดูแล
ครับ
ลงมาหาทางออกเพราะว่าเรื่องนี้ยังไม่มีความชัดเจนเลย
อืมฮึ
นะครับ ไม่ว่าจะเรื่องของปัญหาแนวเขตของที่ดินนะครับหรือแม้กระทั่งนโยบายที่ภาครัฐจะใช้อยู่ในตอนนี้
ครับเท่าที่เราพยายามติดตามในวันนี้เนี่ยนะครับผมก็พยายามติดตามไปทางหน่วยงานภาครัฐก็มีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับก็ได้ทราบว่าเป็นเจ้าของต้นเรื่องที่นโยบายภาครัฐส่งลงไปนะฮะก็ท่านก็คงจะต้องกำกับแต่ตอนนี้ก็คือคงจะต้องรอนโยบาย ให้ชัดเจนก่อนว่าจะดำเนินการอย่างไรนะฮะ
ครับ
และในส่วนกองทัพบกที่เข้ามาตรวจในพื้นที่ กองทัพบกว่ายังไงบ้างฮะ
เดี๋ยวเรื่องนี้ขอเชิญคุณธราวุฒิดีกว่าครับ
ครับคุณธนาวุฒิใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับ ยังไงครับ
คือ การลงมาตรวจเนี่ยก็คือยังไม่มีที่เข้ามาตรวจในลักษณะของจริงจังนะฮะก็คือแบบคือเข้ามาดูเหมือนกับ
ครับ
ดูคร่าวๆว่าพื้นที่ตรงเนี้ย ตกลงเนี่ยอยู่ในหน่วยงานอยู่ในความรับผิดชอบของหน่วยงานใดฮะ
อือฮึ
ฮะ ซึ่งก็เหมือนกับว่าเราขอความร่วมมือนอกรอบในการเข้ามาตรวจสถานที่เฉยๆครับท่าน
น่าจะเกิดจาก หน่วยงานของ วนอุทยาน อาจจะมีการขอกำลังไปทางทหาร
น่าจะเป็นไปได้ครับครับ
ใช่ไหมฮะก็เลยมีการเข้ามาร่วมตรวจ
ครับ
แต่ก็ยังไม่ได้มีทิศทางหรือแนวทางหรือมีการบังคับให้มีการทุบทิ้ง ยังไงหรือเปล่าหรือว่ามีนโยบายออกมาแล้วว่าทาง พุทธสถานจะต้องทุบทิ้งภายในกี่วัน
ตรงนั้นยังไม่มีครับผม
ยังไม่มีใช่ไหมฮะ
ยังไม่มีครับผม
อือฮึ
ฮะ
แต่ตอนนี้ทุกคนก็คือเป็นห่วง
ก็คือยัง ก็เป็นห่วงครับก็คือ ถ้าใครเคยไปที่พุทธสถานตรงนั้นแล้วได้มีส่วนร่วมในการขนหินขนทรายจากอีกฟากฝั่งหนึ่งเนี่ย เพื่อมาเข้ามาที่พุทธสถานแห่งเนี้ยแล้วขนขึ้นภูเขา ในการค่อยๆเทเป็นเสา พระเป็นฐานอย่างเงี้ยก็คือมันจะมีความรู้สึกห่วงแล้วก็ความรู้สึกผูกพันกับสิ่งตรงนี้ที่เราได้กระทำไปครับ
เรียนถามคุณธนาวุฒินิดหนึ่งก่อนนะครับ
ครับผม
องค์พระที่จะสร้างหน้าตัก30ความสูงกี่เมตรฮะ
ประมาณ46เมตรครับผม
46 เมตรความกว้าง
ความกว้างประมาณ36เมตรเหมือนกันครับ
ทีนี้พื้นที่ตรงที่สร้างเนี่ยเป็นพื้นที่ ป่าโล่งเป็นบนภูเขาใช่ไหมมันเป็นที่โล่งหรือว่าต้องมีการตัดไม้ไหมเรียนถามนิดนึง
ไม่มีการตัดไม้ครับ
ไม่มีการตัดไม้เลย
ครับ จะเป็นพื้นที่เป็นต้นไผ่ครับ
ต้นไผ่
ครับเป็นต้นไผ่ลวกครับ
นะฮะ ตรงนี้เนี่ยใช้ตรงนั้นพื้นที่ตอนนี้ณตอนนี้เนี่ยคือทำฐานล่างอยู่แล้วไงฮะ
ใช่ครับตอนนี้กำลังทำฐานรากขององค์พระอยู่ครับเพราะว่าเราเป็นพื้นที่
เห็นมีเทฟุตติ้งแล้ว
ครับผมครับเพราะว่าพื้นที่เนี่ยคือพื้นที่จะไม่เรียบนะครับ
ใช่ไหมฮะ ครับ
จะอยู่บนเขาซึ่งเทฐานรากคือค่อยๆหล่อทีละเสาเพื่อให้ฐานเนี่ยคือมันเท่ากันทั้งหมดครับ
ครับ อืม
ประมาณพื้นที่กว้างไหมฮะกี่เมตรตรงนั้น สร้างองค์พระนี้
พื้นที่ตรงนั้นน่ะใช้พื้นที่ในการสร้างองค์พระเนี่ย
เป็นไร่หรือว่า
ใช้ประมาณกี่ไร่ฮะสำหรับ
ไม่ถึงครับผมมองว่าไม่น่าจะถึงงานด้วยซ้ำครับ
ไม่ถึงไร่ครับ
ไม่ถึงงาน
ประมาณน่าจะครึ่งงานครับ ครับ
ครับจริงๆถ้าบอกว่า30เมตรหน้ากว้าง30เมตรสูงประมาณ40เมตรใช่ไหมฮะ
ครับ
ถ้าสูง40เมตรก็เท่ากับตึกสูงประมาณ14ชั้น
น่าจะประมาณนั้นครับ
นะครับเพราะว่าชั้นหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2.75 เมตร
มีสถานที่ดูแลเรื่องการก่อสร้างว่าอันนี้คือเป็นห่วงนะฮะ
ครับผมก็มีอยู่ครับเพราะว่าลูกศิษย์ของพระอาจารย์ก็คือมีหลากหลายสาขาอาชีพที่เข้าไปช่วยกันดูแลนะครับครับ
เพราะการ ครับ ครับ
ก็มีครับ
งั้นเดี๋ยวผมมาฟังเสียงสุภาพสตรีบ้างดีกว่า
ครับ
ในฐานะที่เป็นสุภาพสตรีแล้วก็เข้าไปอยู่ตรงนั้นด้วยนะฮะไปมีพลังกับตรงนั้นด้วยมีความคิดยังไงครับมีความคิดเห็นยังไงฮะคุณ
ณัฐพักษ์
เชิญเลยครับ
ก็ พูดในฐานะที่เป็น คนรุ่นใหม่ที่เพิ่งเข้าไป คลุกคลีกับที่นั่นประมาณสัก2 เดือนกว่าๆค่ะ
ครับ
ก็ คือก็ไม่เคยทำงานแบบว่าแบกหินปูนทรายอะไรแบบนี้มาก่อนค่ะ
อือฮึ
ก็ ความรู้สึกแรกที่ได้ไปก็คงเป็นธรรมชาติที่ ภูเขาแม่น้ำอะไรพวกนี้ค่ะก็รู้สึกว่า มันทำให้ใจเราสงบอะค่ะแล้วได้ไปตรงนั้นก็ คือได้ธรรมะจากพระอาจารย์ค่ะ
ได้ธรรมะจากพระอาจารย์
ค่ะก็เป็นธรรมะที่ คือเหมือนท่านรู้ใจเราว่าเราแบบติดตรงไหนแล้วท่านก็สอนธรรมะได้ตรงจุดกับเราอะค่ะแล้วก็คือพี่น้องที่นั่นที่แบบไปเจอก็คือเป็นกันเองทุกคนนะคะ
ครับ
อยู่กันอย่างครอบครัวบุญญพลังค่ะ
ทุกคนก็อยู่กันอย่างครอบครัว
ค่ะใช้ชีวิตเรียบง่ายอยู่กับธรรมชาติค่ะ
ครับโอเคงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตพักเบรกครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพักเบรกสักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวเราช่วงหน้านะครับเรามาคุยเรื่องนี้กันต่อนะครับว่าทิศทางและก็แนวทางจะเป็นไปอย่างไรครับพบกันช่วงหน้าครับ